บรรยากาศ สสจ.นครพนม ประกาศเจตนารมณ์องค์กรคุณธรรมต้นแบบ ร่วมต้านทุจริตประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ นายแพทย์สมชายชมภูคำครับ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนม เป็นประธานนำกล่าวประกาศเจตนารมณ์เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมจัดกิจกรรมประกาศเจตนารมณ์การต่อต้านการทุจริต ภายใต้แนวคิดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนม ใสสะอาด ร่วมกับการต้านทุจริต ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมโดยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมอบรมอย่างพร้อมเพรียงครับ
ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะแสดงออกถึงความภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทย เป็นผู้ที่มีคุณธรรม มีจริยธรรม ประพฤติตนเป็นสัมมาชีพ โดยความซื่อสัตย์สุจริต ดำรงตนอย่างมีเกียรติและก็มีศักดิ์ศรี มีจิตสำนึกต่อหน้าที่ รับผิดชอบต่อสังคม ปฏิบัติงานด้วยความถูกต้องโปร่งใสเป็นธรรม บ่เลือกปฏิบัติ ยึดมั่นในความยุติธรรม กล้าที่จะตัดสินใจ และก็ยืนหยัดเฮ็ดในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม พร้อมกันนี้ก็มีการถวายสัตย์ปฏิญาณว่าจะประพฤติตนตามรอยเบื้องพยุคลบาท สืบสานพระราชปณิธาน รักษาและก็ต่อยอดศาสตร์พระราชา ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยความภาคเพียรสุจริตเคียงข้างความดี เพื่อร่วมกันจรรโลงและก็พัฒนาประเทศชาติ ให้มีความมั่นคง มั่งคั่งและก็ยั่งยืนค่ะ